Aspire 1 รัตนาธิเบศร์นะครับ ชั้นที่ 22 นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ด้านหนึ่งไม่ติดใครนะครับ ชั้นอยู่ชั้น 22 นะครับ เป็นหนึ่งห้องนอน ไซส์อยู่ที่ 25 ตารางเมตรนะครับ ในห้องจะมีแอร์ตัวหนึ่งนะครับ มีทีวีนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น มีตู้เย็นครับ และนี่คือวิวนะครับ จะหันหน้าไปทาง ถนนรัตนาธิเบศร์ ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าครับ แอร์มีในห้องนะครับ ตรงนี้ในส่วนระเบียง แล้วก็ในห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ